สวัสดีค่ะ พบพ้อกับสาวศรีสะเกษพลัดถิ่น in Finland มาพบมาพ้อกับสาวปุ๋ยอีกคือเก่าเด้อจ้าเด้อมื้อนี้บ่มีหยังเด้อจ้ามื้อนี้สาวปุ๋ยสิมารีวิวบ้านให้เบิ่งว่าสาวปุ๋ยอยู่จังใดอยู่บ้านแบบใดเด้อจ้าเด้อมาดูกันเลยจ้า เริ่มจากห้องครัวก่อนเลยเด้อจ้าเด้อนี่ล่ะนี่เป็นครัวสาวปุ๋ยเด้อหกแน่ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็เป็นสองตู้ตู้แช่แข็งตู้แช่ธรรมดานี่ก็เป็นโต๊ะนี่จ้ะมีหม้อหนึ่งมีหยังมีหมดซุอย่างเด้อจ้ะสำหรับที่เฮาสิเฮ็ดอาหารไทยบ่อดบ่อดเด้อจ้ะนี่ล่ะห้องครัวสาวปุ๋ยนี่สิเป็นห้องครัวเด้อจ้ะเด้อตู้เย็นเนี่ยห้องห้องครัวสาวปุ๋ยจ้ะก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้องห้องครัว ต่อไปเฮาก็ไปเบิ่งห้องห้องอาบน้ำเด้อจ้ะนี่สิเป็นห้องห้องอาบน้ำอาบน้ำอยู่นี่ละจ้ะอันนี้ก็ไว้ตากผ้านำแน่ ตากเสื้อผ้าก็ตากอยู่ในห้องนี้เด้อจ้ะนี่หม้องหม้องแต่งตัวห้องอาบน้ำห้องแต่งตัวอยู่ด้วยกันเบิดพี่น้องหกแน่เด้อจ้ะ <laughs> อย่าว่ากันนะเครื่องซักผ้าล่ะค่ะในในห้องที่อาบน้ำนี่มันก็สิมี มีอีกห้องหนึ่งเป็นห้องซาวนาเด้อจ้ะเด้อนี่เป็นห้องซาวนาอันนั้นก็สิเป็นเครื่องเครื่องเครื่องซาวนาก็เฮาบ่ได้เข้าก็เก็บของนำแน่หยังสีนำแน่เด้อจ้ะนี่ล่ะอบโตยามเฮาอยากเข้าห้องซาวนาเฮาก็เข้าห้องนี้ล่ะจ้ะก็เปิด ประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อห้องซาวนาเด้อนี่ล่ะฟินแลนด์มีทุกบ้านเด้อจ้ะห้องห้องซาวนาฟินแลนด์มีเกือบทุกบ้านเลยจ้ะห้องมีห้องซาวนาเป็นเรื่องปกติของคนฟินเขามักเขามักเข้าห้องซาวนาเด้อจ้ะเด้ออันนี้ครับไปเบิ่งอันนี้ก็จะเป็นหม้องแขวนเสื้อผ้าเวลาเฮามาจากข้างนอก เก็บรองเท้านี่ก็เป็นตู้เย็นอีกตัวหนึ่งเด้อจ้ะอันนี้แฟนแฟนสาวปุ๋ยเพิ่นมักเพิ่นมักสะสมรถเพิ่นมักสะสมรถเด้อจ้ะนี่ล่ะรถเพิ่นสะสมพี่น้องเอ้ยเบิ่งแต่พุ่นอันนี้ก็สิเป็นประตูประตูเข้ามาข้างในเป็นประตูที่ว่าเฮาเข้ามาในบ้าน ประตูที่เฮาเข้ามาในบ้านเด้อจ้ะ แล้วก็ไปดูห้องน้ำ นี่ก็จะเป็นห้องส้วมเด้อจ้ะห้องส้วมก็สิประมาณนี้ล่ะ ห้องส้วมก็สิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง นี่แหละห้องส้วมสาวปุ๋ย นั่งหลับไปนำเด้อจ้ะ ยามเช้ามาเข้าห้องน้ำเล่นโทรศัพท์นี่นั่งหลับไปเลยจ้ะ มาเบิ่ง นี่สิเป็นห้องนอนเด้อจ้ะ ห้องนอน นี่สิเป็นห้องนอนเด้อจ้ะเด้อ ห้องนอนสาวปุ๋ยก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ ห้องนอนเตียงนอน ตู้เสื้อผ้าเด้อจ้ะ ตู้เสื้อผ้า ทีนี้หันออกไปก็เป็นระเบียงแหละจ้ะ เป็นระเบียง สามีสาวปุ๋ยเรามักมักปลูกต้นไม้เรามักธรรมชาตินะจ๊ะ เรามัก เรามักดูแลต้นไม้ มักปลูกมากันเฮ็ดนี่ก็เป็นโทรทัศน์ไปแต่เบิ่งยามนี่แหละจ้ะนี่เพิ่นปลูกไว้เห็นบ่ นี่ได้ห้องนอนเด้อจ้ะนี่เพิ่นปลูกไว้พุ่น มักธรรมชาติ อ่ะออกไปเบิ่งระเบียงเด้อจ้ะเด้อ ระเบียง ตรงระเบียงก็ หกๆแน่พี่น้องนี่ก็สิเป็นเตาที่เฮาอบย่างพวกไส้กรอกพวกอิหยังนะจ๊ะ มีต้นบักพริกมีหยังด้วยจ้ะพี่น้องนี่ ต้นบักพริก มีต้นบักพริกมีผักมีหยังไว้พวกมะเขือเทศก็มีด้วยจ้ะ อืมต้นหอม สามีสาวปุ๋ยเราปลูกไว้อันนี้ก็สิเป็นน้ำ คันเฮาเติมน้ำแล้วก็เสียบปลั๊กมันก็สิเป็นน้ำพุปุ๊ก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 นี่ก็เป็นเก้าอี้เด้อจ้ะนี่ก็เป็นต้นบักพริกคือกัน อันนี้สิเป็นเครื่องเป่าใบเอ ใบบลูเบอร์รี่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่แหละระเบียงสาวปุ๋ยก็สิประมาณนี้แหละจ้ะเด้อ นี่เบิ่งวิวข้างนอกเด้อจ้ะ งามบ่พี่น้อง สาวปุ๋ยอยู่อพาร์ตเมนต์ บ่ได้อยู่บ้านเป็นหลังเด้อจ้ะ ถ่ายต่อไปเฮาไปเบิ่ง ไปเบิ่งห้องรับแขกห้องนั่งเล่นกันเลยจ้ะ ห้องสุดท้ายแล้ว <laughs> ไปเบิ่งห้องสุดท้ายห้อง ห้องรับแขก นี่สาวปุ๋ยสิเว้าให้ฟังว่าที่ว่าสาวปุ๋ยเคยบอกว่าอยู่บ้านซามามิบาซอนโตได้จ้ะเบิ่งในห้องรับแขกนี่ นี่ มีต้นไม้โอ้ยเพิ่นมักปลูกต้นไม้คักแฟนปุ๋ยนี่มักมาปลูกต้นไม้เด้อจ้ะ นี่ นี่แหละจ้ะห้องห้องรับแขกก็สิประมาณนี้แหละห้องนั่งเล่น นอนเล่นเบิ่งโทรทัศน์ กินข้าวไลฟ์สดก็อยู่นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> ที่สาวปุ๋ยไลฟ์สดก็นั่งห้องนี่ล่ะ มีแต่ต้นไม้เบิ่งแต่ละพี่น้องเอ้ยเพิ่นมักเพิ่นมักปลูก อืม อืมประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เป็นโซฟา นี่ล่ะจ้ะห้องห้องรับแขกก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้องเด้อ บ้านบ่ใหญ่ดอกจ้ะ พออยู่ เป็นเก้าอี้นี่แหละที่สำคัญเลยนี่ นี่ให้เบิ่ง บาร์ส่วนโตนักสะสม บาร์ส่วนโตสาวปุ๋ยเด้อจ้ะเด้อ ประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง นี่แหละบ้านสาวปุ๋ยก็สิประมาณนี้แหละ มีว่านหางจระเข้พร้อมเด้พี่น้อง โอเคเป็นจั่งใดจ้ะพี่น้อง รีวิวบ้านให้เบิ่งหน่อยเด้อจ้าเด้อบ้านก็สิประมาณจั่งซี้ล่ะ บ่มีหยังหลาย เป็นจั่งใดจ้ะพี่น้องบ้านสาวปุ๋ยก็สิประมาณจั่งส่ำนี้ล่ะจ้ะ เป็นอพาร์ตเมนต์ก็บ่กว้างบ่ใหญ่เกินไปค่ะ ก็พออยู่นะจ้ะ มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวศรีสะเกษพลัดถิ่น in Finland นะเด้อจ้าเด้อเป็นกำลังใจให้สาวปุ๋ยในเด้อ พ้อกันคลิปวิดีโอหน้าเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะอยู่ดีมีแฮงเมื่อสุผู้สุคนได้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายจ้า